ยกความสดส่งตรงจากเกาหลีสู่โต๊ะอาหารของเรากับ Korean Oyster สุดพรีเมียมจาก Sukishi A La Carte ที่สายหอยไม่ควรพลาดเลยครับทุกคน หอยนางรมเกาหลีตัวใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ สดหวานที่เสิร์ฟมาหลากหลายสไตล์ ทั้งแบบสดหรือแบบย่างเลือกได้ตามใจชอบ กับชุดหอยนางรมเซตนี้ 699 จะได้หอยนางรมมาทั้งหมด 6 ตัว มีทั้งหอยนางรมเกาหลีอูนิยำสาหร่ายวากาเมะและวาซาบิดองหอยนางรมเกาหลีไข่ปลาแซลมอนอูนิน้ำจิ้มซีฟู้ดหอยนางรมเกาหลีไข่ปลาแซลมอนอูนิและซอสย่างเกาหลีหรือจะเป็นแบบยำพริกเผาแบบไข่กุ้งซอสพอนสึหรือจะพริกเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บสดอร่อยทุกตัวเลยครับจะบอกว่าทั้งแบบสดและแบบย่างคือเราสามารถเลือกสลับสับเปลี่ยนหน้าซ้ำกันได้เลยตามความชอบ หรือจะสั่งทานแยกเป็นตัวๆก็ได้ครับแบบสดนี้ที่ผมชอบมากแล้วอยากแนะนำเลยก็คือหอยนางรมเกาหลีอูนิยำสาหร่ายวากาเมะและวาซาบิดองคือรสชาติอูมามิที่สุดเลยครับใครชอบวาซาบิดองอยู่แล้วคือฟินแน่นอนกับคำนี้อีกหน้ากับหอยนางรมเกาหลีไข่ปลาแซลมอนอูนิน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแบบถูกปากคนไทยแบบเรามากๆครับและอีกคำกับหอยนางรมเกาหลีพริกเผาและน้ำจิ้มซีฟู้ดคำนี้ก็สดหวานกลมกล่อมที่สุดเลยครับมีชุดหอยนางรมเกาหลีแบบย่างเองอีกด้วยครับ
ชุดนี้ 659 มีทั้งหมด 6 ตัว
หอยนางรมเกาหลีแบบย่างเนยทรัฟเฟิลและกิมจิแบบย่างไข่กุ้งและซอสโคชูจังแบบย่างไข่ปลาแซลมอนและซอสโคชูมาโยแบบย่างอูนิและซอสสไตล์เกาหลีแบบย่างไข่ปลาแซลมอนและซอสควาอิวและแบบย่างไข่กุ้งซอสบูโกกิ3ตัวเด็ดที่ผมอยากแนะนำเลยคือ แบบย่างเนยทรัฟเฟิลกิมจิคำนี้คือหอมเนยและทรัฟเฟิลละมุนที่สุดเลยครับกับอีกหนึ่งคำแบบย่างไข่กุ้งซอสโคชูจังอร่อยสุดๆไปเลยครับและอีกหน้าแบบย่างไข่ปลาแซลมอนและซอสควาอิวชุ่มฉ่ำเต็มปากเต็มคำกลมกล่อมที่สุดเลยครับกับคำนี้นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มความอร่อยแบบขั้นสุดด้วยวาซาบิดองและยำสาหร่ายวากาเมะทานด้วยกันคืออร่อยสุดๆไปเลยครับสายหอยนางรม lover ต้องไม่พลาดครับโปรโมชั่นพิเศษนี้ที่ SukishiKoreanCharcoalGrill เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้นความสดระดับพรีเมียมที่คุณเลือกได้ไม่ลองไม่ได้แล้วครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.